สวัสดีครับ สวัสดีอยู่กับผมช่อง YouTube พี่บ่าวก็อต6ล้อซิ่งเช่นเคยนะครับ เดี๋ยววันนี้จะพาไปดูเจ้าซีรีส์7หัวดำครับ 22 ล้อเทรลเลอร์ครับผม เป็นอะไรเอ่ย ปวดหัวอีกแล้ววันนี้ วิ่งเอาสเตย์มาส่งทำไมสเตย์ไม่พอ ใช้ยังไงถึงไม่พอ 12 เส้น <coughs> ขึ้นอะไรมาทำไมถึงไม่พอครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่า เป็นอะไรครับ ไปนครศรีถ้าเจอเขาก็ทักทายเขาได้นะ ถ้าเห็นรถเขาครับผม เดี๋ยวจะพาไปดูเนี่ยใกล้ถึงละ เอาสเตย์มาส่ง อยู่ที่เส้นถนนพระราม2ครับผมวันนี้ เจ้า ดำซีรีส์7เราจะลงนครศรีธรรมราช มองจากเผินๆแล้วผมเห็น จากสภาพแล้วก็ น่าจะหนักอยู่แหละ ว่าอยู่ทำไมสเตย์ถึงไม่พอเรามาดูกันครับ ปกติเราจะวิ่งท่อม้วน ที่เราจะวิ่งแค่2ท่อนนะครับ แต่เจอเที่ยวนี้ทำไมน้องดำเจอ3แต่จะพาไปดูรอบตัดกันครับผม ว่าทำไมน้องดำถึงเจอ3ครับผมนี่ใกล้ถึงแล้วเห็นแวบๆยัง อ๋อ นี่ครับ ว่าอยู่ทำไมถึงไม่พอ คาดเหลือง คาดเหลือง ถ้าคาดเหลืองส่วนมากจะเป็น TOT นะครับ ไปครับจะพาไปชมครับผม สเตย์ทำไมไม่พอเอ่ยโอ้ท่อ110กะเอาลงคุ้มเลยนี่หว่า โอ้โห โหดอีกแล้วเจอ3แถว เนี่ยครับ เดี๋ยวเราจะพาขึ้นไปชมหน้าคนขับคนใหม่นะครับ สวัสดีครับโอ้โห นี่ครับน้องใหม่เราครับผม สวัสดีครับผม เป็นยังไงครับขอสอบถามได้ขึ้นซีรีส์แล้วเป็นไงครับผมทำไมเจอโหดจังเที่ยวนี้
อะไรโหดไปอันนี้มันเด็กๆ
เฮ้ยแล้วทำไมเขาไม่ใช้6ล้อ
ไปไม่หมดหกล้อ
เป็นไงโอเคไหมพี่อยู่อย่างเงี้ย
อะไร
ใช้ได้แล้ว
มันก็โออยู่
ถ้าเราไม่โอดูสิ
เอามายังอ่ะ
เอามาแล้ว เดี๋ยวเราจะไปดูพี่เขาครับ วันนี้มาอยู่กับพี่สุริยาครับ
มาดูพี่อะไรวะ
สุริยา สยอวันนะครับไม่ใช่สุริยาสายบรรทุก อันนี้พี่บังครับสุริยาสายบรรทุกเป็นช่องหนึ่งก็ฝากไปติดตามเขาด้วยนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเราไป ชมกัน หมวกใครคล้ายๆหมวกผมเลยวะ นี่ครับเจ้าซีรีส์คันดำคันนี้คันที่ผมเคยรีวิวไปแล้วนะครับ ทำไมถึงไม่พอ ทำไมเขาไม่ใช้6 ล้อวะ ทำไมเขาไม่ใช้6 ล้อ
ใช้ทำไมผม
จะวิ่งคนเดียวเลยไงเทรลเลอร์
ก็ไม่รู้สิครับ
นี่ครับเรามาดูการร้อยของ เทรลเลอร์พื้นนอนครับ สเตย์มีเยอะแยะก็ไม่พอโอ้โหตายแล้วอะไรเนี่ย
โอ้โหได้ไงมีแต่สเตทขาดมึงดูนะ เฮ้ยใช้ไงอ่ะ
ได้ข่าวไปนครไม่ใช่เหรอ นี่ครับ ประเดิมใบขี่ใหม่นะครับพี่เขาศักราชใหม่ใบขี่3 วัน เจิมเลยครับ นี่ครับก็จะประมาณนี้นะครับท่อ ออกไม่เยอะเท่าไหร่ครับเพราะมันเป็นท่อเล็กครับมันไม่ใช่ท่อใหญ่ ขนาด110 PN10 อหนาน้ำหนักไม่ได้6 ล้อไม่ได้ครับผม นี่ครับการรัดของเขาก็จะประมาณนี้นะครับสเตย์ พันขึ้นหัวเสา พันขึ้นหัวเสาแล้วร้อยลงมาเกาะตรงนี้ยึดครับผม ครับโอเคครับเดี๋ยวขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้เพื่อผมผู้เป็นแรงใจให้ผมหน่อยนะครับเจอกันคลิปหน้าครับผม ไปครับผมโอเคครับ ปัง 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 ไปก่อนนะ ครับโอเคครับบ๊ายบาย